โอเค ตอนนี้นะครับเรากำลังตามหาเขาอยู่ทุกคนนะ เพื่อที่จะจับเขาไปอาบน้ำตัดเล็บให้ เพราะว่าเล็บเขายาวมากทุกคนนะ ก็จะมีการแบบใส่เสื้อ ไหนไหนไหนอยู่ไหน
Bukan nak buat gapo dia nak buat molek.
ทุกคนครับ คือวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมกับเพื่อนๆของผมเนี่ยจะไปจับชายคนหนึ่งเขาเป็นชายไร้บ้านทุกคนนะ เขาแบบเดินไปเรื่อยทุกคนแบบ ไม่มีที่นอนเป็นหลักเป็นแหล่งอะทุกคน ก็ไม่ได้อาบน้ำมานานมากทุกคนแบบค่อนข้างที่จะกลิ่นอับ แล้วก็เล็บยาว แล้วก็เอ่อผมยาวอะไรเงี้ยทุกคน ซึ่งวันนี้นะครับผมกับเพื่อนๆของผมเนี่ยจะไปจับเขาเพื่อที่จะตัดผมให้เขาแล้วก็ตัดเล็บให้เขาอะไรเงี้ย คือทำความสะอาดเขาอะอาบน้ำให้เขาด้วยอะไรเงี้ยทุกคนนะ ช่วยๆกันหลายๆคนทุกคนนะ เพราะว่าถ้าทำคนเดียวนี่จะไม่ได้ เพราะว่าอย่างที่ว่าคือเขาเขาแรงเยอะแล้วก็แบบน่าจะทำคนเดียวไม่ได้ทุกคนก็ต้องสามัคคีกันนะ แล้วก็ไปดูกันทุกคนว่าจะเป็นยังไงทุกคนนะ ตอนนี้คือผมตื่นเต้นมากทุกคน คือผมไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนทุกคนนะ แล้วก็เราก็ต้องไปไปไปหาเขาก่อนทุกคนนะ โอเคไปทุกคน ตอนนี้เพื่อนผมกำลังรออยู่ละ ไป เดี๋ยวไม่ทัน ตอนนี้เรากำลังหาตัวเขานะครับทุกคน เพื่อที่จะจับเขาไปอาบน้ำไปเปลี่ยนชุดต้อนรับฮารีรายอทุกคนนะ ตัดเล็บให้ด้วย เพราะว่าเล็บเขายาวมากทุกคน เขาเดินไปเรื่อยทุกคน ที่เรามาหาทางนี้นะครับ เพราะว่าเราคิดว่าเขาน่าจะอยู่ทางนี้แหละ เพราะว่าเขาชอบเดินชอบนอนอะไรแถวเนี้ยทุกคน คือเมื่อกี้เพื่อนผมเจอเขาแล้วครั้งหนึ่งเพื่อนผมมาเล่าให้ฟังคือน่ารักมากๆเลย เขากำลังหลบอยู่ใต้พุ่มไม้ทุกคน แล้วก็นั่งยองๆอ่ะทุกคนนะ แล้วก็เพื่อนผมก็เห็นพอดีเพื่อนผมก็ถามเฮ้ยทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเอิมกำลังอุจจาระอยู่ <laughs> เพื่อนผมก็โอเคโอเคปล่อยปล่อยเขาก่อน จะจะรอคุยกับเขาไปคุยแบบดีๆนะแล้วสักพักหนึ่งก็เอ้าหายตัวไปแล้วทุกคน หายไปเลยคือไวมากทุกคนนะก็ตามหากันต่อไปครับทุกคน ตอนนี้นะครับเรากำลังตามหาเขาอยู่ทุกคนนะ เพื่อที่จะจับเขาไปอาบน้ำไปแต่งตัวตัดเล็บให้เพราะว่าเล็บเขายาวมากทุกคนนะ ก็จะมีการแบบใส่เสื้อนั่นน่ะ
Dek, dek, mari dek, Allah. Dek, dek, sungguh dengan dek.
ไหนไหนไหนอยู่ไหน
Bukan nak buat gapo dia nak buat molek.
คืนนี้นะครับเหมือนกับว่าเขาไม่คุยคุยไม่รู้เรื่องอะทุกคน <laughs> ก็นะฮะก็ไปรอดูพรุ่งนี้แล้วกันพรุ่งนี้จะไปลองอีกทีนึงซึ่งเพื่อนผมวางแผนว่าหกโมงเช้าพรุ่งนี้จะไปเลยคือจะไปปลุกเขาที่เขานอนอ่ะคือเพื่อนผมเดาว่าเขาน่าจะนอนที่มัสยิดแห่งหนึ่งแล้วก็ไปดูเขาตื่นมาเราก็จะจับอาบน้ำเลย <laughs> แล้วก็ไปดูกันว่าเป็นยังไงทุกคนนะ
เป็นฮารีรายาที่เราไม่อาจยื่นมื ไปสลาม
กล่าวมาอัฟให้กันและกันเว้นระยะห่างไม่อาจชิดใกล้
แล้วคนที่อยู่ห่างไกล จะกลับบ้านก็ทำไม่ได้
คิดถึงแทบขาดใจน้ำตาก็ไหลเป็นทาง